สวัสดีครับ เราอยู่กับเซียนบอลต่อแหล่งรวมทีเด็ดฟรี ฝากกดไลค์กด sub กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับทีเด็ดดีๆแบบนี้ทุกวันครับ วันนี้เรามี ห้า คู่ สาม ลีกครับ คู่แรกเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดพบกับไบรตันไบรตันทำผลงานออกมาได้ดีกว่าอยู่หน่อยๆ แถมนัดล่าสุดที่พบกันยังเป็นฝ่ายบุกเก็บชัยไป ห้า ประตูต่อ สอง คาดเกมนี้ไบรตันรับเต็ม คู่ที่ สอง ลูตันทาวน์พบกับแมนยูไนเต็ดแมนยูไนเต็ดฟอร์มกำลังเร่าร้อนในช่วงนี้หลังไม่แพ้ใคร หก เกมท้ายที่ผ่านมาแถมยังมีความมั่นใจจากผลงานชนะ สอง นัดที่พบกันคาดแมนยูไนเต็ดเด็ดชัย คู่ที่ สาม ไฟบวกพบกับไอซักแฟรงก์เฟิร์ตไฟบวกทำผลงานเกมเหย้าออกมาได้ดีอยู่ไม่น้อยจากสถิติชนะ สี่ เสมอ สาม แพ้ หนึ่ง ตลอด แปด เกมเหย้าที่ผ่านมาคาดเกมนี้ไฟบวกไม่กลัวแพ้ คู่ที่ สี่ โบคุมพบกับบาเยิร์นมิวนิกบาเยิร์นมิวนิกชนะรวด สาม เกมท้ายที่พบกันแถมยังสามารถถลุงตาข่ายไปได้ถึง สิบเจ็ด เม็ดเน้นคาดเกมนี้บาเยิร์นมิวนิกยิงกระจาย คู่ที่ ห้า ลาซิโอพบกับโบโลญญาทั้งสองทีมยังไม่สามารถเก็บชัยจากทริปเยือนได้ตลอด สิบ เกมท้ายแน่นอนว่าเกมนี้ลาซิโอบุกในรังพวกเขาเหนือกว่าชัดเจนคาดลาซิโอโหดในรัง ห้าคู่นี้มั่นใจลุยเต็งได้เลย เรามาจัดสเต็ปสามสักสองอันดูครับ อันแรกครับ ตัวนี้มั่นใจได้เลย ส่วนตัวนี้เอาไว้สำรองครับ เห็นต่างหรือเห็นด้วยยังสามารถคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปได้เลยนะครับ ยังไงสุดท้ายนี้ฝากช่องเซียนบอลต่อด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดซับเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ